สวัสดีค่ะ Popklin นะคะ popklin ออกแบบนะคะ นี่ก็จะเป็นเสื้อผ้า DIY นะคะจริงๆมันจะเป็นแบบว่าเป็นแบบยาวๆเป็นเสื้อสองตอนนะคะ มันจะเป็นแบบเดรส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 กางเกง มันจะเป็นเดรสกางเกง มันก็จะ ขายาวๆนะคะ แล้วก็จะเป็นสายเดี่ยวใช่ไหมแล้ว Popklin ก็เลยตัดขาออกแล้วก็ให้มันเหลือแต่เสื้อนะคะ เพราะว่าจะมาใส่แบบนี้นะจะมาใส่แบบกางเกงขาสั้นนะคะ เพราะว่าถ้าใส่กางเกงขายาวอ่ะมันแบบมันเอาไปแล้วนะคะ แบบมันเก่าแบบมันไม่ทันสมัยนะ แล้วก็เลยมาทำใหม่นะคะแล้วก็เลยมาแก้แบบนะคะให้มันแบบว่ากระชับให้มันแบบเสมอตัวพอดีตัวนะคะ ให้มันแบบก็เลยมา ตัดแบบผูกหลังนะคะผูกหลังมันจะได้แบบว่าเสมอตัวแล้วก็เย็บเข้านิดนึงมันจะได้แบบว่ากระชับมันจะได้กระชับมันจะได้ดูไม่พองแล้วมันก็จะไม่อ้วนใช่ไหมถ้าว่ามันพองๆมันก็จะอ้วนใช่ไหมก็ DIY ใหม่ออกแบบใหม่ ทำเองเย็บเองใส่เองรีวิวเองนะคะก็จะประมาณนี้นะคะก็ใส่ออกกำลังกายใส่อยู่บ้านแฟชั่นแบบเก๋ๆอยู่บ้านใส่เท่ๆเนี่ยถ้าไม่เซ็กซี่เราก็ใส่ไม่ได้เราต้องใส่แบบเซ็กซี่เซ็กซี่เท่านั้น ประมาณนี้แหละ อันนี้ก็เป็นแบบว่าท่าออกกำลังกายนะคะเป็นท่าประจำนะก็ต้องทำอย่างนี้นะมันก็จะลดต้นแขนเห็นไหมมันจะลดต้นแขน ลดขา นี่แล้วนี่ลดแขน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 แล้วขยับขาลดต้นขานะคะ ก็ นี่ แบบว่าเท่ๆนะตลกตลกนะก็เดินแบบด้วยผสมผสมกับการเต้นการออกกำลังกายนะอันนี้ก็จะเป็นเอวนี่ก็จะหมุนเอวมันก็จะได้เอวใช่ไหมใครแบบอยากมี เอล เอส อ่ะมันก็จะแบบว่าเป็น เอล เอส ฮ่าประมาณนี้เลย นี่ก็ลดต้นแขนนะนี่เนี่ยนี่นี่ เอล เอส เอล เอส นะแล้วก็แบบว่า twerk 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 ประมาณนี้มันก็จะเป็นเอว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  ลดต้นแขนด้วยได้เอวด้วย นี่ประมาณนั้นแหละ ใช่เนี่ย เต้นไปเหอะเต้นไปเหอะยึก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 เต้นไปเหอะเนี่ยแบบ มันก็จะผอมเองเพราะว่าขยับเท่ากับผอมนะดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะคะ